สวัสดีครับ กลับมาพบกับHoukandBankอีกแล้วนะครับ ก็ผ่านไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับการเปิดตัว iPhone รุ่นล่าสุด 13 ซีรีส์นะครับ ที่ออกมาแทนรุ่นเดิมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น 13 mini 13 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max ที่จะมาแทนลายการผลิตเดิม ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูนะครับว่าใครที่ใช้ 12 ซีรีส์อยู่แล้วคุ้มค่าไหมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น คู่ๆนะครับ 12 mini กับ 13 mini นะครับ พื้นฐานเนี่ย ฮาร์ดแวร์หลาย ๆ อย่างเนี่ยใช้ตัวเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอ Super Retina XDR หรือว่ากล้องหลังคุณภาพเทียบเท่ากัน แต่ว่าตำแหน่งในการวางกล้องหลังก็จะไขว้เป็นแบบแนวเฉียงนะครับ ก็จะดูเท่ไปอีกแบบนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เป็นปัจจัยหลักในการเลือกซื้อครั้งนี้เลย ก็จะเป็นในส่วนของชิป CPU ที่จะมาพร้อมกับชิป A15 ที่ว่ากันว่าทรงพลังที่สุดในโลกนะครับ ณ เวลาวางจำหน่าย เล่นเกมทำงานใช้งานต่างๆ ประมวลผลรวมไปถึง Neural Engine ที่ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย 12 มินิทุกวันนี้เนี่ยใช้งานมันยัง จัดว่าแรงมากๆอยู่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องความแรงเนี่ยมันถือว่าแรงกว่าแหละ แต่อาจจะไม่ได้ลื่นขึ้นแบบผิดหูผิดตานะครับ เพราะว่าของเดิมมันดีมากอยู่แล้วกับซีรีส์ใหม่ที่ทำให้ดีขึ้นเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นในส่วนของการจัดการพลังงานมากกว่านะครับที่เขาบอกว่าใช้งานได้มากขึ้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าตัวมินิเนี่ยหลายท่านอาจจะติดเรื่องแบตน้อยไปนิดนึง ซึ่งใครชอบไซส์เล็กแต่ว่าอยากให้แบตดีขึ้นเนี่ยเปลี่ยนเป็น 13 มินิก็ถือว่าโอเคนะครับ การถ่ายภาพทุกอย่างใกล้เคียงกันนะครับ เพียงแต่ว่าหลักๆก็จะมีโหมดเพิ่มขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็น HDR Dolby 4K นะครับ ก็จะเป็น 60 fps ละ ซึ่งรุ่น 12 มินิเดิมเนี่ยก็จะล็อกไว้ที่แค่ 30 นะครับ รวมไปถึง Cinematic Mode สำหรับถ่ายวิดีโอ เราสามารถโฟกัสใบหน้าหน้าชัดหลังเบลอจากตัวกล้องเวลาถ่ายได้ละทำให้เราสามารถเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะเหมือนอารมณ์แบบถ่ายหนังมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ความจุเริ่มต้นที่ 128 จิกนะครับ ก็ถือว่าจ่ายในราคาที่ไม่ได้แพงขึ้นแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าความจุก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ราคาเปิดตัวก็แทนของเดิมก็ถือว่าน่าจะคุ้มค่าทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบว่ามีรุ่นเดิมอยู่แล้วก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับ 12 มินิกับ 13 มินิก็จะเป็นเรื่องแบตเป็นประเด็นหลักเลยนะครับ ส่วน 13 กับ 12 ก็เช่นกันครับ คล้ายกับ 13 มินิกับ 12 มินินั่นเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของฮาร์ดแวร์บางอย่างที่เปลี่ยนไปรวมไปถึง CPU ดีขึ้น จัดการพลังงานดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้ 12 อยู่ยังมองว่าอาจจะใกล้เคียงกันค่อนข้างมากนะครับ ยกเว้นว่าเราใช้เป็น 11 หรือว่ารุ่นต่ำกว่านั้นก็คุ้มค่ากับการอัปเกรดนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มาถึงไฮไลท์นะครับ จะเป็นในรุ่นของ 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max นะครับ ที่ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาหลายอย่างนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย จอเขาถูกอัปเกรดนะครับ จะเป็นจอที่เป็น ProMotion นะครับ หรือว่าจอที่ support ถึง 120 เฮิรตซ์การแสดงผลความ smooth ความลื่นของ frame rate ต่างๆ เวลา มีการขยับเนี่ย โดยเฉพาะสาย gaming สายที่ชอบดูไฟล์วิดีโอความละเอียดสูงเนี่ย มันจะภาพเนี่ยแสดงผลได้เนียนตา แล้วก็น่าจะเห็นผลชัดเจนระดับหนึ่งเลยนะครับ ในสำหรับส่วนของเรื่องภาพส่วนพื้นฐานจอก็เป็น Super Retina XDR หรือว่าจอ OLED คุณภาพสูงที่เคลมว่าให้ความสว่างสูงกว่าเดิมด้วยนะครับ ชิปประมวลผลก็จะเป็น A15 เหมือนกันทั้งซีรีส์นะครับ เป็นชิปที่แรงที่สุด ซึ่งไม่ได้เอาไว้เพียงแค่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า iPhone ยุคใหม่เนี่ยสามารถทำงานได้หลายอย่าง โดยเฉพาะเกี่ยวกับการตัดต่อการถ่ายวิดีโอนะครับ CPU เนี่ยส่งผลต่อการทำงานเป็นอย่างมากครับ เพราะว่ากล้องหลังของ iPhone 13 Pro แล้วก็ Pro Max เนี่ยคุณภาพดีมากนะครับ ถูกอัปเกรดแล้วก็เพิ่มโหมดในการใช้งานขึ้นมาหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่าย 4K Dolby Vision ที่ frame rate สูงขึ้นเป็น 60 fps นะครับ แล้วก็จะมี ProRes 4K นะครับ 30 fps ไฟล์เนี่ยจะใหญ่มากนะครับ แล้วก็ support ทำงานร่วมกันกับ Final Cut Pro ได้เลยนะครับ ซึ่งคนที่ชอบถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายงานเนี่ยโดยใช้ iPhone 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max เนี่ยสามารถหวังผลได้มากขึ้นนะครับ รวมไปถึง Cinematic Mode ที่เปลี่ยนจุดโฟกัสได้นะครับ ปรับหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าทำให้พื้นหลังเป็น bokeh ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสำหรับสายทำงานเป็นอย่างยิ่งนะครับ รวมไปถึงออปชันเสริมในการถ่ายภาพอื่น ๆ ที่ เพิ่มขึ้นมาให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีของภาพนะครับ รวมไปถึงถ่ายภาพแบบ macro นะครับ ซึ่งจะเป็นโหมด macro ที่หลายท่านเนี่ย ตามหาและถามถึงตั้งแต่สมัยใช้รุ่น 7 รุ่น 8 กันมานะครับ เพราะว่า iPhone ยังไม่เคยมี macro แบบจริง ๆ จังๆสักที ซึ่งพอมาเป็นใน 13 Pro หรือว่า Pro Max เนี่ย กล้องมันคุณภาพดีพร้อมกับโหมด macro โดยเฉพาะ ทำให้คนที่ใช้งานที่แบบถ่าย object ชิ้นเล็ก ๆ หรือว่าเพื่อความสวยงามหรือว่าทำเป็นอาชีพ หรือว่าวางขายสินค้าเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องถอยเข้าถอยออกเพื่อดูระยะว่าได้หรือเปล่า จะสามารถโฟกัสได้ง่ายและเห็นถึงรายละเอียดของภาพได้ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าต้องการเรื่องภาพเรื่องวิดีโอเนี่ยคนที่ใช้ 12 Pro หรือ Pro Max อยู่เนี่ยผมยังมองว่าเปลี่ยนเป็น 13 Pro หรือว่า Pro Max เนี่ยสามารถนำมาต่อยอดใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าคนที่ใช้รุ่นอื่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ากว่านี้ หรือรุ่นท็อปเก่า ก็มีความคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะเปลี่ยนมาเป็นซีรีส์ 13 Pro หรือว่า Pro Max นะครับ ถ้างบถึงก็สามารถจัดกันได้เลยนะครับ เป็นรุ่นที่ดีแน่นอนครับ เพราะว่าเห็นกันมาแล้วนะครับว่า 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max ทำอะไรได้บ้าง ดังนั้นเนี่ย 13 Pro 13 Pro Max เนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนครับผม ก็ภาพรวมแบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ใครอยากเห็นรายละเอียดแบบเจาะลึกนะครับ ไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลนะครับ หน้าเว็บ apple.com เขาแสดงผลทั้งกราฟิกตัวหนังสือรูปภาพ รายละเอียดการใช้งานต่างๆ และฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาสามารถไปอ่านเพิ่มเติมที่หน้าเว็บได้เลย รวมไปถึงเลือกสีเบื้องต้นได้เลยนะครับ สีก็ใกล้เคียงกับของจริงนะครับ รวมไปถึงราคาเปิดตัวรุ่นต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้งใกล้เคียงแล้วก็แพงขึ้นในบางรุ่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามHoukandBankนะครับ ทุกช่องทางไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ